ค่ะก็ได้เวลานะคะมาประดิษฐ์ศิลปะสนุกๆกันนะคะในช่วง Super Art ค่ะแล้วก็สำหรับอุปกรณ์หลักในวันนี้นะคะก็คือไม้ไอศครีมนะคะแล้วก็ขวดโหลค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะกำไลพลาสติกนะคะนำมันมาหักครึ่งนะคะก็จะกลายเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะนำไม้ไอศครีมนะคะ2อันมาวางนะคะแล้วก็นำพลาสติกนะคะติดกาวลงไป เราก็จะนำไม้ไอศครีมที่เหลืออีกอันนึงเนี่ยมาหักครึ่งนะคะแล้วก็วางลงไปบนนี้2อันเราก็จะติดขวดโหลลงไปด้วยนะคะ ค่ะและหลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำฝาขวดโหลออกมาแบบนี้นะคะแล้วก็เจาะรูตรงกลางค่ะ ค่ะเราก็จะนำไฟฉายนะคะใส่เข้าไปตรงกลางนะคะแล้วเราก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะและหลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำก้านลูกโป่งนะคะตัดให้ความยาวประมาณนี้นะคะเราจะนำมาติดกาวต่อกับฐานไฟฉายตรงนี้นะคะ แล้วหลังจากที่กาวแห้งนะคะเราก็จะนำพลาสติกใสนะคะมาตัดเป็นรูปทรงแบบนี้แล้วก็ติดเข้าไปแบบนี้นะคะ เราก็มาตกแต่งเพิ่มเติมด้วยนี่ค่ะจุกลูกโป่งหรือแกนลูกโป่งนะคะแล้วก็พลาสติกใสนี่ก็รูปร่างเป็นใบพัดแบบนี้นะคะตอนนี้เพื่อนๆก็เดาออกแล้วใช่ไหมคะว่าสิ่งนี้คืออะไรค่ะสิ่งนี้นะคะนั่นก็คือเฮลิคอปเตอร์ไฟฉุกเฉินนั่นเองค่ะ ค่ะก็คงถูกใจกันใช่ไหมคะสำหรับของขวัญจากแป้งชิ้นนี้นะคะยังไงก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับน้องเจ้าของวันเกิดที่ได้รับของขวัญชิ้นนี้ไปด้วยนะคะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนค่ะที่อยากได้ของขวัญน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะก็อย่าลืมมากดไลค์นะคะแล้วก็ร่วมกิจกรรมของเราที่ Facebook Superjeew ค่ะ Happy birthday to you.